อ่ะแล้วผมวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox กันอีกแล้วนะผมโอ้โหห่างหายกันไปสามคลิปนะก่อนหน้านี้เราไปเล่นเอออีเด็กเหลืองมาก็ในคลิปนี้เราจะมาเล่นกันใน map ที่มีชื่อว่า ซ่อนแอบตามสีส่วนวิธีการเล่นของแบบนี้ก็คือเราต้องแอบตามสีที่มันสุ่มมาให้เราอะนะเราจะมีเวลาว่าเรารอดกี่วินาทีอะไรเงี้ยเออโอ้น่าสนใจนะโอ้มีคนรอดแค่คนเดียวเองเหรอวะเนี่ยไม่ดิมันชนะเหรอเมื่อกี้เหมือน เห็นขึ้นว่าเออโดนหาเจอเกมจะเริ่มในอีกเก้าวิโอเคครับก่อนดูคลิปจบนี่ก็ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะใครยังไม่กด sub ฝากกดด้วยโอ้มีเลือก map ด้วยว่ะเออโอ้โหอะไรอะ map อะไรเนี่ยไม่เคยเล่นสัก map อันนี้คือเข้ามาครั้งแรกเลยเนี่ยอันนี้จะเป็นการสุ่มใช่ไหมสุ่มว่าใครจะเป็นคนหาตกลงตกลงตกลงใครจะได้หาเนี่ยเฮ้ยสุ่มนานจังอะ โอ้อ๋อ yellow yellow สีเหลืองสีเหลืองอยู่ไหนสีเหลือง แล้วมันจะแอบยังไงให้พ้นวะเนี่ยถามจริงมันแอบได้จริงเหรอมันมันจะแอบได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยคือคนหามันก็มองเห็นดิหรือหรือเราเป็นคนแอบก็เลยแบบมุมมองของคนแอบจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยพอคนหาจะเป็นอีกแบบหนึ่งสีดำสีดำว้าวอุ้ยเฮ้ยไม่โดนบอกเลยเสียดมากเรื่องซ่อนแอบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นอย่าเข้ามาใกล้ผมนะครับลูกพี่หัวโล้นข้างล่างเนี่ย อีกสามวิเปลี่ยนสีขอเป็นสีขาวใกล้ๆเหอะขี้เกียจเดินขอเป็นสีขาวอุ้ยเอาสีแดงสีแดงสีแดง สวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณก็มาอยู่กันตรงนี้แหละครับมันน่าจะดันกันได้นะดันกันได้กูว่ามันแน่นอนแบบดันให้มันหล่นลงไปสีอะไรต่อไปสีสีสีเหลือง อยู่ข้างๆกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คนหาคนหาอยู่นู่นคนหาอยู่นู่นเฮ้ยมันหาไม่เจอหาไม่เจอหรอกตาบอดแล้วตาบอดแล้วเฮ้ยสัญลักษณ์นิวเคลียร์นี่น่ากดจริงๆเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยกดแล้วกันไม่มีตังค์ <laughs> ตังค์หมดสีอะไรต่อไป สีสีสี ทำไมมันน่าเปลี่ยนแบบข้างหน้าเลยคือมันคนหามันอยู่ข้างหน้าแล้วเมื่อกี้มันเปลี่ยนอัดหน้าเลยเว้ยโอ้โหแล้วมันจะแอบยังไงอ่ะมันมีบูธว่าเราจะได้เป็นด้วยโอ้เจ็ดสิบเก้า Robux เหรอก็ถ้าเกิดไม่ได้เป็นเลยเดี๋ยวกูเติมแค่นั้นแหละเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยได้เป็นคนซ่อนคนซ่อนของแก้มือซ่อนใกล้ๆประตู warp ดีกว่านี่นี่นี่เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันล็อกอ่ะคือ เฮ้ยชิบหายแล้วอุ้ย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 ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับผมหล่นลงมาข้างล่างครับเฮ้ยเฮ้ยผมหล่นลงมาข้างล่างมันมันเห็นไหมอ่ะ ผมลงมาข้างล่างอ่ะชิบหายแล้วเพื่อนเราหล่นลงมาข้างล่างมันกลับขึ้นไปไม่ได้ด้วยหรอเฮ้ยสีแดงเฮ้ยสีแดงเฮ้ยสีแดงสีแดงใกล้ๆสีแดงใกล้ๆอยู่ไหนสีแดงใกล้ๆอยู่ไหน สีอะไรเดี๋ยวโอ้ยเหงื่อตกเหงื่อตกไม่ใช่เกมผีแท้ๆทำไมกูเหงื่อตกเหงื่อตกกับเกมผีเด็กเมื่อกี้อีกไม่ใช่เมื่อกี้คลิปที่แล้วดิอยากลองหาบ้างจังโอ้ยเอาอยู่ที่สองวะเนี่ยอุ้ยเกมเริ่มแล้วจ้าอู้อู้สีดำตรงนี้ยืนยืนดำตรงนี้ ไม่มีใครเห็นแน่นอนแต่ผมอยากรู้จริงๆนะว่ามุมมองคนหามันเป็นยังไงอยากสุ่มเป็นคนหาบ้างจังเฮ้ย เฮ้ยสีเหลือง หายตัวต้องเสียงโอ้เชี่ยกดหนึ่งครั้งเสียเท่ากับสามสิบบาทอย่าอย่าเข้ามาใกล้ ชิบหายละ เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้เออลงไปเออนั่นแหละ ไม่ต้องขึ้นมานะเฮ้ยอย่ากลับขึ้นมาดิอย่ากลับขึ้นมาอยู่ไว้จะปาดโอ้โห เมื่อกี้ก็แบบใจสั่นเล็กน้อยถึงปานกลาง เหงื่อตกหมดเลยอ่ะเฮ้ยมันไปดูละ easy เลย easy เลยอย่างงี้ เอาสีสีสีน้ำเงินอุ้ยสีน้ำเงิน อย่ามึงอย่า เฮ้ยอุ้ยตกใจหมดนึกว่าคนหาอยู่ใกล้ๆกูเฮ้ยอย่าอย่ามาทางนี้อย่าหันนะชิบ สามวิมันโอ้โหมันจากตรงนี้มันมันรู้อ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เห็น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 อะไรทั้งนั้นแหละโอ้โหชนะแล้วชนะแล้วเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดินมาตรงนี้เฉียวนะเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่าอุ้ยไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ยกดกดเรียกเรียกหน่อย อืมลอนหาที่ตายชัดๆเลยกูเมื่อกี้ไม่เห็นหรอก สีอะไรสีอะไรสีดำอู้หูอยู่ข้างๆกันไม่เห็นบอกเลยตาบอดแล้วคนหาบอกเลย เฮ้ยแต่อย่าอยู่ใกล้ได้ไหม <laughs> มันน่ากลัวนั่นแหละโอ้โหชนะแล้วชนะแล้วโอ้ตานี้ easy easy บอกเลยมันจะสามารถจับเราได้ป่าวะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยที่หนึ่งเลยตานี้โอ้โหโคตรตึงขอไปมั่งดีขอไปมั่งดี โอ้โหไม่เออเฮ้ยตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆคนหาซะด้วยรอบนี้มาสิจะหากูเจอแล้วบอกตานี้ไอ้น้องเอาสีดำโอ้โหแม่งเปลี่ยนสีคัทันหันโอ้โห เอาเอา เอาออกเกมเอาเฮ้ยทำไมอ่ะยอมให้กับชีวิตเรา เอาอยู่ดีก็ออกเกมหรือหลุดวะเน็ตไม่ดีหรือเปล่าอ้าวกูที่หนึ่งอีกแล้วโอ้โหเอาดิตัวตึงแห่งการซ่อนแอบแต่ไม่ใช่ตัวตึงการหาหรือเปล่า อาจจะหาไม่เจอต้องลองดูนะได้ไหมคนหา คนหา คนหาโอ้ โห โหตรงนี้แบบหลายสีเหลือเกินน่าจะ รอดมั้งเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีได้อีกสามวิต้องเตรียมพร้อมสีอะไรสีน้ำเงิน <laughs> น้ำเงินน้ำเงินเฮ้ยเฮ้ยไปดิตามเสียงไปอย่าอยู่กับกูเออไปเลยสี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 เหลืองโอ้ยอย่าอยู่ใกล้กูดิไปข้างล่างไปผมว่าอยู่ข้างบนไม่น่าปลอดภัยเฮ้ยอย่ากูอย่า โอ้ สีอะไรสีดำเราไปข้างล่างดีกว่าเราไปข้างล่างเออตรงนี้แหละใครมันล่อตีนยังไงฮะเดี๋ยวกูล่อบ้างเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย โอ้แบบล่อตีน <laughs> ล่อตีนแบบโยนแบบไปให้คนอื่นอะไรนี้ป่ะแบบล่อเฮ้ยสีแดงอู้บแต่พูดบแต่พูดแอบก็อุ้ยแตกคู่เลยเมื่อกี้อย่าอยู่ใกล้กูอย่าอยู่ใกล้กูอย่าอยู่ใกล้กู ไอ้มันขาวมันขาวมันหรอมันรู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้สีขาวอุ้ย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 ตาฝาดหรือเปล่าพ่อหนุ่มตาฝาดแหละเออไม่มีตรงเนี้ยไปไปที่อื่นเออไปนู่นชิวเฮ้ยคนนี้น่าจะเก่งนะคนนี้น่าจะหาเก่งต้องประมาทไม่ได้ซะแล้วสีอะไรสีสีดำอู้สีดำอยู่ข้างๆอยู่สีดำอยู่ข้างน่ากลัวจุงเบย อย่า อย่าเข้ามาใกล้ห้าวิสี่สี่วิสามวิต้องรีบเปลี่ยนสีแล้วอย่า เฮ้ย อุ้ยสีเหลืองอยู่ใกล้ๆโอ้โหเฮ้ยมึงอยากอยู่ใกล้กันนี้ไปที่อื่นได้ไหมอะ ฮะไปที่อื่นได้ไหมไปที่อื่นอย่าอย่าอย่าสีสีอะไรสีสีแดงหูหายตัว โอ้ย เฮ้ยคนนี้แม่งเอาเรื่องว่ะคนหาคนเนี้ยอย่าเฮ้ยสีอะไรเฮ้ยสีเหลืองโอ้โหอยู่ใกล้กันมากเฮ้ยข้างล่างอุ้ยอุ้ยบิ๊ก กูว่าข้างล่างไม่รอดแล้วข้างล่างไม่รอดแล้วข้างล่างไม่รอดแล้วเชื่อกูเฮ้ยมันแคมรอเลยเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้กูดิเฮ้ยพ่อหนุ่มอย่าอยู่ใกล้กูดิ พ่อหนุ่มเมื่อกี้มันน่าจะเห็นหรือเปล่ามันแคมรอเลยเฮ้ยฮาวีเฮ้ยอย่าอยู่ อย่า อย่า เฮ้ยไปแล้ว อุ้ยสีขาวหายตัว อุ้ย อุ้ยน่ากลัวว่ะคนนี้ไม่หาเก่งมากอะประมาทไม่ได้เลยคนกับคนคนนี้พ่อหนุ่มคนนี้เป็นตึงมากเฮ้ยสีอะไรสีสีเขียวอู้สี อ้าวชนะแล้วเหรอเอาชนะแล้ว ก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่นี่หว่าแต่เมื่อกี้เสียงหลงนิดหน่อยนะ เฮ้ยฉันได้ต่อกันสามตาใช่ไหมเนี่ยเราก็เก่งใช้เล่นนะเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะกูกลายเป็นคนหาแล้วแม่งสมใจอยากแล้วเนี่ยไปไปซ่อนในพวกมึงอ่ะโอ้โหอ๋อโอ้โห แบบหายตัวไปเลยเออ กูพร้อมละสีอะไรมาดิ โอ้โหโอ้โหผมจำได้ว่าโอ้สีแดงเหรอเอ้ยเอ้ยเจอเจอใครเจอเฮ้ยตรงนี้ใคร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 โอ้ยอย่าอย่าให้กูซื้ออย่าเพิ่งให้กูซื้อดิอ่าแล้วพอหนุ่มคนนี้เขายืนเฉยก็โดนอืมโดนตุ๋ยหมดอะไหนไหนไหนใครใครใครอีกมะโอ้ยโอ้โหเต็มเต็มไปหมดเต็มไปหมด เอายืนนิ่งอย่างนี้ก็ มันหายตัวมันอ้าวพ่อหนุ่มเอาไม่ใช่พ่อหนุ่มแม่สาวแม่สาวหายตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว กูรอเลยเฮ้ยอะไรอ่ะใครเหลี่ยมใส่กูวะเมื่อกี้เอ้ยเอาหวัดดีไอ้หนุ่มเอาไม่ใช่ไอ้หนุ่มผู้สาวเมื่อกี้ มาดิมาดิมาดิอยู่ไหนอยู่ไหน มันต้องมีแถวๆนี้แหละมันต้องมีมันต้องมีบ้างอ่ะ มันต้องมีอ่ะเฮ้ยอะไรเงาใครอ่ะอ๋อเงาคนที่ตายไปแล้วเฮ้ยอ้าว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 เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันเปลี่ยนสีเร็วกันมา อ้าวโดนกูเฮ้ยเอ้ยอ้าวเมื่อกี้มีคนเป่าเรียกปะแถวๆนี้แถวๆนี้มีคนเป่าเรียกปะ ขอหน่อยเหอะไม่มีเลยเหรอเฮ้ยอ้าวพ่อหนุ่มเบคอนโดนโดนนายพิมพ์อะไรอ่ะ <laughs> นายพิมพ์อะไร <laughs> เฮ้ยโอ้ยพิมพ์อย่างนี้ก็เห็นก็จบดิ ก็จบก็จบ <laughs> เห็นนะจ๊ะเฮ้เฮ้ยมันหายไปไหนกันหมดวะหรือกูตาถั่วมองไม่เห็นเฮ้ยอ้าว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 เดี๋ยวคนเดียวปะเนี่ยฮะมันไม่มีบอกอ่ะอยากอยากลองนิวเคลียร์สักลูกจังเลย <laughs> แต่ไม่รู้ทำไมอยากลองนิวเคลียร์สักลูกจังเลยตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยแหละแถวๆเนี้ยแหละมันต้องอยู่แถวๆเนี้ยแหละเฮ้ยเฮ้ยยากจริงเฮ้ยคนสุดท้ายอ๋อแต่คนสุดท้ายมันยากอย่างนี้เฮ้ย ไม่เห็นเลยเนี่ย ไม่เห็นหรือหรือกูมองไม่เห็นเองเฮ้ยมองไม่เห็นนะเนี่ยเฮ้ยกูตาบอดเฮ้ยกูตาบอด มันมองไม่เห็น อยู่ข้างล่างเหรอเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างกันไอ้เหี้ยมึงเหลี่ยมกูเหรอ อ้ามึงเหลี่ยมกูเหรอไอ้หนุ่มฮะโอ้โหแล้วมันรอดมันรอดคนเดียวเหรอไอ้เหี้ยเหลือคนเดียว โอ้โหหล่นไปข้างล่างนี้ก็จบดีครับหายากเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมีคนพิมพ์อะไรอีกแล้ว อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกอยากหาบ้างจังกรรมการจะใจดีสุ่มให้ผมได้เป็นคนหาหรือเปล่าครับอยากแก้มืออ่ะอู้อุ้ยเอาไปไหนอ่ะ คือมันหาคนแบบจากข้างล่างอ่ะ เอาไปคนอยู่ข้างล่างด้วยอ๋อแล้วพี่แกไปไหนพี่แกไม่ขึ้นมาจริงอ่ะไม่หาโอ้จับไปได้นะจับไปได้นะเราจับไปได้นะเราจะจับไปได้นะเฮ้ยรอตีนดีกว่าแบบเราไม่แอบอะไรเงี้ยเราไม่แอบเราไม่แอบไม่หาจริงอ่ะไอ้หนุ่ม ไอ้ไอ้เบคอน ไอ้เบคอนนายโอเคหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยมันเริ่มหาแล้วเมื่อกี้น่าจะแบบจิบน้ำไงเมื่อกี้กำลังจิบน้ำอยู่แบบเตรียมตึงละเตรียมตึงละอุ้ยมันล็อกเลยอะมันล็อกเลย <laughs> เอ้า อ้าวไม่ล็อกเหรอนึกว่าจะล็อกมากูเปล่า เฮ้ยกูไม่แอบเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่แอบเลยนะไม่มาจริงเนี่ยกูยืนตรงเนี้ยไม่แอบเลยนะกูไม่แอบเลยนะเนี่ยเนี่ยกูยืนตรงเนี้ย เฮ้ย ว่ามันเห็นแล้ววะกูมันเห็นอุ้ยไงตัว <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปละกูไป <laughs> กูวิ่งละ โง่ อุ้ย อะไรไม่มีไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแหละตรงเนี้ยเฮ้ยเดินเล่นดีกว่าสีอะไรนะต่อไปสีอะไรนะ สีเอาสีเหลืองพอดีเลย เอาข้างล่างตายน่ะโอ้ยรอดรอดรอดอยู่รอดอยู่โอ้โหตอนนั้น ถ้ามันโดนนี้คือแตกสามคนเลยนะเฮ้ยเดินเล่นดีกว่าล่อตีดีกว่าเป่านกหวีดเล่น อุ้ยวีควิวหมาป่าหมาป่ามาจับฉันที่มาจับฉันเลยเฮ้ย เฮ้ยมันรอเลยอะเอ้ยไม่รอปะไม่รอเอ้ยนายอย่าอยู่ใกล้ฉันสิฉันรู้สึกหวั่นไหวจังเลยอุ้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 ยเออไม่น่าประมาทเลยกูอะไรอะ respawn แบบหายตัวยี่สิบวิ ไม่เอาอะไปละอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนแอบเนี้ยแล้วเราเอานิวเคลียร์ลงจะเกิดอะไรขึ้นวะ อุ้ยน่าสนใจเราแบบใกล้หมดเวลาสักเท่าไหร่ดีสักห้าสิบวิไหมสักห้าสิบวิสุดท้ายถ้าเกิดจะมีชีวิตรอดหูถ้าเกิดจะมีชีวิตรอดอยู่นะเราลองกดสักรอบหนึ่งอะคนหามันจะตายเปล่าวะกดนิวเคลียร์ลงหัวไปเลยอะไรเงี้ย ราคาเท่าไหร่โอ้โหสองร้อยเก้าสิบเก้าแพงจังอ่ะขอถูกๆไม่ได้เออเฮ้ยโอ้ยสีดำสีดำอุ้ยมันรอตั้งแต่เมื่อวานละไปละ มันรอเฮ้ยมันเห็นปะเนี่ยมันเห็นปะเนี่ยอยู่ใกล้จัง ไปแล้วสีอะไรสีขาวนี่ไปแล้วไอ้น้องเมื่อกี้นายแค่ตาฝาดตาฝาดเฉยๆตาฝาดเฮ้ยสีอะไรอู้สีดำใกล้ๆ เฮ้ยกลัวมันเห็นปะวะ มันมันอยู่ใกล้จังอ่ะ เดี๋ยวเราต้องลองไปแอบข้างล่างนะจะได้แบบ หลอดอะไรเงี้ยอย่าอยู่ใกล้ฉันสิฉันรู้สึกใจคอไม่ดีเลยสีแดง ไม่เห็นแล้วชนะเราเนี่ยลงมาข้างล่างตรงนี้คือชนะเราบอกเลยชนะทำไมทำไมถึงอยู่อย่างนั้นล่ะอุ้ยสีขาวใกล้ๆเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหาอุ้ยอุ้ยขึ้นไปละขึ้นไปละเอามีทางขึ้นด้วยเหรอวะกูไม่เห็นนะก่อนก่อนหน้านี้ที่กูเป็นหาไม่เห็นตาบอดไอ้เหี้ยหาหาเยอะเกินตาแบบตาเขเลยเฮ้ยยังมีคนแอบอยู่ข้างบนปะวะยังมีคน <coughs> ยังมีคนมีชีวิตรอดอยู่ไหมอ่ะอยากรู้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่าอยู่ใกล้ดิอย่าอยู่ใกล้เฮ้ยอู้สีขาวสีดำโอ้โหสลับกันอยู่ข้างๆยังกับเตรียมกันมาไว้กับกรรมการครับผมขอสีข้างๆเนี่ยสีแดงเนี่ยต่อไปได้ไหมไม่ก็สีน้ำเงินก็ได้นะมีสีอะไรบ้างวะโอ้ยตรงนี้ก็ครบเลยดิสีครบเลยดิตรงนี้สีแดงเปล่าโอ้สีน้ำเงินโอ้โหสีน้ำเงินนะเล่า <laughs> กูชนะเล่าไอ้น้องด่านเนี้ยมันเล่นยากเว้ยคนหาคือถ้าแบบไม่ซูมหมดหรือเดินข้างๆอ่ะถ้าเกิดเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวอย่างผมเนี่ยมันก็จุกได้ไปไปฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนั้นได้โอ้โหชนะแล้วเนี่ยโอ้ย easy เลยอ่ะเห็นปะ ที่หนึ่งอีกแล้วเก่งจังเลยคนแอบโอ้โหเหลือคนเดียวด้วยนะแล้วคนเหลือคนเดียวเดี๋ยวอุ้ยชิบสูเลยโคตรข้อ สุดท้ายกูก็ลงมาข้างล่างอยู่ดี <laughs> สุดท้ายกูก็ลงมาข้างล่างอยู่ดีโคตรโกงเลยอ่ะเอาแบบเป็นแฟร์ไหมเดี๋ยวผมจะพยายามกลับขึ้นไปให้ได้นะถ้าถ้ามีโอกาสอ่ะเราจะไม่โกงนะเราจะแบบหรือว่าจริงๆเกมมันก็ไม่ได้ บอกว่าอะไรนี่นะมันก็เล่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เอออาจจะนับเป็นไม่โกงเนาะแบบเหลี่ยมไงเหลี่ยมของคนเงี้ยอ่าตรงนี้อย่ากูกลับขึ้นมาข้างบนก่อนจะได้แบบเออแฟร์ๆไงคนหาจะได้ไม่หายากมากอะไรเงี้ยเฮ้ยอย่าอยู่ใกล้สิอย่ากลัวลงไปข้างล่างหรอกอยากชนะนะฉันก็อยากชนะเหมือนกันนะโอ้โหอยู่ใกล้กันเลยสีใกล้กันโอ้โหแบบหายตัวอ่ะแบบหายตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเมื่อกี้มันต้องเป็นสีเหลืองแล้วปะข้างๆเนี่ยเฮ้ยทำไมมันลงไปอย่างนั้นล่ะ <laughs> อยู่ด้วยครับ <laughs> อยู่ด้วยครับพี่อุ้ยสีข้างๆกันเลยเมื่อกี้เดาเป็นสีเหลืองใช่ไหมเกมมันแอบฟังเสียงกูอยู่ปะเนี่ยอีกหนึ่งวิเปลี่ยนสี ชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหสีขาวอยู่ใกล้ๆนี่กับสุ่มหวยแต่กูไม่เคยถูกหวยสักที ขนาดวันคริสต์มาสสอยดาวกูยังได้แค่ปากกาดินสอกับ ขนมแล้วก็ซองใส่เอกสารแค่นั้นเอง ไม่เคยได้รางวัลใหญ่เฮ้ยเคยดิเคยได้รางวัลใหญ่เป็นตุ๊กตามั้งตุ๊กตาตัวเล็กๆอะแบบไม่ได้ใหญ่มากตัวประมาณเนี้ย ไม่ได้ใหญ่มากเฮ้ยแต่แต่อย่าเพิ่งขี้โม้ตอนนี้มันอยู่ใกล้มากโอ้ย easy ว่ะเดินเล่นดีไหมเนี่ยโอ้เดินเล่นละเดินเล่นละโอ้เดินเล่นดีกว่า เว้ยแบบละเดินเล่นเดินเล่นหุยหุยมันไล่มาแล้วมันเห็นมันเห็น ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละหายตัวผมอยู่นี่มาจับซี่มาจับฉันซี่มาจับฉันเลยฮู้ชนะแล้วเอาไว้ว่าสำหรับคลิปนี้หากชอบก็กดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะใครยังไม่กด sub ฝากกด sub ด้วยนะโอเคครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะโอ้ที่หนึ่งแล้วอ่ะโอ้โหโคตรตึงเลยอะบอกเลย